นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือมารดาหนึ่ง บิดาหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาด้วยราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะเจ็ดประการมากหลายเช่นนี้ การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาสามปัญญาให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ภัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ อมาตาปุติกภัยว่ามีอยู่สามอย่าง สามอย่างคือ มีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้น ไหม้หมู่บ้าน ไหม้นิคม ไหม้นคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ไม่มีความสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย อย่างที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้น เกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดพาไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนคร ในสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยอย่างที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัย คือการกำเริบ กบฏมาจากป่า ประชาชนขึ้นยานมีล้อ หนีกระจัดกระจายไป เมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้น สมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตร เป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดา เป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัยอย่างที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชน ผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสมาตาปุติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้ๆ สามอย่างนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือ สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่ง สมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สอง สมัยที่หนีโจรกบฏเป็นอย่างที่สาม เหล่านี้บางคราวมารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่างคือ ภัยเกิดจากความแก่ ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ ภัยเกิดจากความตาย ภิกษุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนากับบุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลเป็นภัยที่ มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย หนทางมีอยู่ ปฏิปทามีอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุติกภัยและอมาตาปุติกภัยอย่างละสามละสามเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย หนทางหรือปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือ อริยอัฏฐังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ได้แก่ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้แหละหนทาง นี้แหละปฏิปทาเป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุติกภัยและอมาตาปุติกภัยอย่างละสามละสามเหล่านั้น สิ่งที่ทุกคนปรารถนาจะได้ คหบดี ธรรมสี่ประการนี้น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม นี้เป็นธรรม ประการที่หนึ่ง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลาย โดยทางธรรมแล้ว ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย นี้เป็นธรรม ประการที่สอง อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว ขอเราจงเป็นผู้อยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืน นี้เป็นธรรมประการที่สาม อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก เราได้โภคทรัพย์ทั้งหลายโดยทางธรรมแล้ว ได้ยศพร้อมด้วยญาติและมิตรสหายแล้ว เป็นอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืนแล้ว เมื่อตายแล้ว ขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นธรรมประการที่สี่ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการนี้แล น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก คหบดี ธรรมสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยจาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา คหบดี ก็ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ คหบดีนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ก็ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา ก็จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า อริยสาวกในธรรมวินัยนี้มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา ก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า บุคคลมีใจอันความโลภอย่างแรงกล้า คืออภิชฌาครอบงำแล้วย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะ อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว ย่อมทำกิจที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำกิจที่ไม่ควรทำ และละเลยกิจที่ควรทำเสีย ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข คหบดีอริยสาวกนั้นแล รู้ว่าอภิชฌา วิสมโลภะ เป็นอุปกิเลส แห่งจิต ย่อมละอภิชฌาวิสมโลภะอันเป็นอุปกิเลสแห่งจิต เสียได้ รู้ว่าพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาเป็นอุปกิเลสแห่งจิต ย่อมละเสียซึ่งสิ่งที่เป็นอุปกิเลสแห่งจิตเหล่านั้น คหบดีเมื่อใดอริยสาวก รู้ว่าอภิชฌาวิสมโลภะเป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละเสียได้ เมื่อใดอริยสาวกรู้ว่า พยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาเป็นอุปสกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว เมื่อนั้นย่อมละสิ่งเหล่านั้นเสียได้ อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น เป็นผู้เห็นทาง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทา คหบดี ธรรมสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมสี่ประการ อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก กามทั้งหลายให้เกิดความยินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในเพราะกามนั้น มีเป็นอย่างยิ่ง ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรม ที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เก้าอย่างอย่างไรเล่า เก้าอย่างคือ เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความ จับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแก่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลชื่อว่า ธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง ทุกข์ที่เกิดจากหนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความยากจนเป็นทุกข์ของคนผู้บริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติย่อมกู้หนี้ การกู้หนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติกู้หนี้แล้ว ต้องชดใช้ดอกเบี้ย การต้องใช้ดอกเบี้ยนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติกู้หนี้แล้ว ต้องใช้ดอกเบี้ย ไม่อาจใช้ดอกเบี้ยตามเวลาเจ้าหนี้ก็ทวง การถูกทวงหนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติถูกทวงหนี้อยู่ไม่อาจจะใช้ให้ เจ้าหนี้ย่อมติดตาม การถูกติดตามนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ ถูกติดตามอยู่ไม่อาจจะใช้ให้ เจ้าหนี้ย่อมจับกุม การถูกจับกุมนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย ความยากจนก็ดี การกู้หนี้ก็ดี การต้องใช้ดอกเบี้ยก็ดี การถูกทวงหนี้ก็ดี การถูกติดตามก็ดี การถูกจับกุมก็ดี ทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ความไม่มีศรัทธาหิริ โอตัปปะ วิริยะปัญญา ในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่า เป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนั้นเมื่อไม่มีศรัทธาหิริโอตัปปะ วิริยะปัญญาในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่าเป็นการกู้หนี้ เพื่อจะปกปิดกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนาลามก ปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริ ไม่ให้ใครรู้จักเขา พูดจาเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ ของเขานี้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ เพื่อนพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้ เรากล่าวการถูกกล่าวอย่างนี้ว่า เป็นการ ถูกทวงหนี้ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตาม อยู่โคนไม้ก็ตาม อยู่เรือนว่างก็ตาม อกุศลวิตกอันลามกประกอบอยู่ด้วยความร้อนใจย่อม เกิดขึ้นกุ้มรุมจิตใจเขา เรากล่าวอาการอย่างนี้ว่าการถูกติดตามเพื่อทวงหนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนี้ครั้นประพฤติกายวจีมโนทุจริตแล้ว ภายหลังแต่การตายเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ย่อมถูกจองจำอยู่ในนรกบ้าง ในกำเนิดเดรัจฉานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณอย่างนี้ เจ็บปวดอย่างนี้ เป็นอันตรายอย่างนี้ ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรม อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เหมือนการถูกจองจำในนรก หรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้